สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม Nissan March นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปัญหารถคันนี้นะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ รีโมทกดล็อกกดเปิดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท อ่ากดปุ่มนะครับ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปรถ รูปแม่กุญแจสีแดงกระพริบทางมุมจอซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรตอบสนองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็จะตรวจเช็คระบบไฟนะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนอ่านโค้ดนะครับ ก็มีโค้ดที่มีปัญหานะครับเจ็ดโค้ดนะครับ แล้วก็ระบบไฟก็มีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ แก้ไขให้ใหม่นะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกที่มีใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ อ่าไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan March นะครับ รุ่นท็อปสุดมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้นะครับ ไฟหน้าปัดเลือดไมล์ไม่โชว์นะครับ พวงมาลัยล็อกนะครับ มีแต่รูปรถสีแดงกระพริบบนจอไมล์นะครับ หรือมีไฟคีย์สีเหลืองขึ้นบนจอไมล์นะครับ หรือไฟหน้าปัดขึ้นแต่สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ แก้ไขได้ทุกอาการนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการถึงที่พร้อมอะไหล่นะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเสร็จงานนะครับ